เงินหมื่นรอบ 2 มาแล้วนะคะ ขอให้กลุ่มผู้พิการอาม่าอากง และลูกหลานของผู้เฒ่าทุกคนนะคะ เตรียมตัวกันให้พร้อม เดี๋ยวเนเน่จะมาเล่าให้ฟังนะคะเอาเป็นแบบสั้นๆ เข้าใจง่าย ๆ เลยค่ะ ตัวเงินหมื่นรอบ2นะคะ แบ่งออกเป็น 2 ช็อตด้วยกันค่ะ ช็อตแรกสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปค่ะ และช็อตที่ 2 ก็คือเป็นการเก็บตกกลุ่มของผู้เปราะบางนะคะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มคนพิการที่มีสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงินค่ะ เอาช็อตแรกก่อนเลยนะคะสำหรับกลุ่มที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปค่ะ การแจกเงิน 10,000 บาทนะคะ จะเป็นการให้เงินสดให้กับผู้สูงอายุที่ได้ดำเนินการลงทะเบียนในแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ แล้วก็ได้รับการยืนยันตัวตนผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ ต้องรอรอบต่อไปสำหรับการลงทะเบียนของกลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะ ตามข้อมูลณตอนนี้นะคะ คนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปที่ได้ลงทะเบียนไว้แล้วนะคะ มีกันอยู่ประมาณ 3-4 ล้านคนค่ะ ซึ่งตรงนี้ทางรัฐนะคะ จะต้องใช้วงเงินประมาณ 40,000 กว่าล้านบาทนะคะ เพื่อให้คนกลุ่มนี้เนี่ยได้รับเงินช่วยเหลือนะคะ ก่อนวันตรุษจีนปี 2568 หรือก็ประมาณวันที่ 29 มกราคม 2568 ที่จะถึงเนี่ยแหละค่ะอ้าวแล้วถ้ามีคำถามล่ะคะว่า 60 ปีที่ว่าเนี่ยตัดกันที่เดือนไหน พอดีวันเกิดเนี่ยมันเป็นตอนช่วงต้นปี 68 พอดี นับไหม สามารถรับสิทธิ์ได้ไหมนะคะ ต้องแจ้งอย่างนี้ค่ะว่าเกณฑ์ตัดอายุนะคะ อันนี้เขาเจาะจงไว้เลยว่าต้องเป็นคนที่มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ ณ วันที่ 15 กันยายน ปี 2567 นี้เท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเกิดหลังจากวันนั้นนะคะ ก็คงจะต้องรอกันไปค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปก็สำหรับช็อตที่ 2 นะคะ ของกลุ่มที่เป็นผู้พิการ 60,000 กว่าคนที่ยังไม่ได้รับเงินตรงนี้นะคะ รอบที่แล้วเนี่ยตอนช่วงประมาณตุลาคมที่ผ่านมานะคะ บางคนก็ไม่ได้รับเงิน ไม่ว่าจะเป็นบัญชีอาจจะไม่ได้รับการอัปเดต หรือบางคนเนี่ยตัวบัตรผู้พิการอาจจะไม่ได้รับการอัปเดตนะคะ ยังไงเนี่ยอันนี้จะมีการเก็บตกด้วยกันทั้งสิ้น 2 รอบด้วยกันค่ะ ได้แก่ 21 พฤศจิกายน แล้วก็วันที่ 19 ธันวาคมนี้ค่ะสำหรับการเก็บตกรอบวันที่ 21 พฤศจิกายน ปี 2567 นี้นะคะ ก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ยแหละค่ะ อันเนี้ยสำหรับผู้พิการนะคะที่ทำบัตรหรือต่ออายุบัตรสวัสดิการคนพิการนะคะ ภายในวันที่ 12 พฤศจิกายน และมีการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ถ้าใครทำทั้ง 2 กระบวนการนี้เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็จะสามารถรับเงินได้ในวันพรุ่งนี้วันที่ 21 พฤศจิกายนค่ะ แต่ถ้าใครเพิ่งมาเห็นคลิปนี้นะคะแล้วก็แบบว่าอ้าวยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ลงทะเบียนเลยทำยังไงดีนะคะ ไม่เป็นไรค่ะยังมีโอกาสสุดท้ายอยู่อีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็คือในรอบเก็บตกวันที่ 19 ธันวาคมค่ะ อันนี้จะเป็นสำหรับผู้พิการนะคะที่ทำบัตรหรือต่ออายุบัตรคนพิการเนี่ย ภายในวันที่ 3 ธันวาคมนะคะ แล้วก็ดูแลในเรื่องของตัวบัญชีนะคะ ผูกบัญชีเข้ากับตัวบัตรประชาชนเนี่ยเสร็จสิ้นเรียบร้อยภายในวันที่ 16 ธันวาคม ถ้าทำทั้งหมดนี้เสร็จสิ้นนะคะ ก็จะสามารถรับเงินได้ในวันที่ 19 ธันวาคมนี้ค่ะ ยังไงก็ให้ไวนะคะ อย่าพลาดกันค่ะ